เดี๋ยวครับ ปราบดา แอ๊ดสันป่าตองครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาประซ้อมมาเรื่อยๆประมาณเดือนกว่า
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
มาศักดิ์มวยไทย
ก็อยู่ที่เชียงใหม่
ครับ
อยู่ที่เดิมเลย
ครับผม
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้ง
ก็เพื่อนเพื่อนพี่ในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบหกครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกห้าหกหก
มวยสไตล์อะไรครับ
บูรุนดัน
วันนี้มาเจอชามะนาวนะ
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันเนาะ
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับ
ศึกษาเก่งกันต่อยเขายัง
ก็ดูมาคร่าวๆก็ฝีมือได้ครบเครื่อง
เขามวยสไตล์ วันนี้มาเจอชามะนาว
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็เดี๋ยวไปดูบนเวทีได้
ล่าสุดเราก็ต่อยไว้ที่
อ้อมน้อยครับ
หาที่นี่นะ วันนั้นต่อยกับใคร
สิงห์ปืนใหญ่สจฤทธิ์ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกยกสองครับ
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้านี้ต่อยร้อยสามสองเลยอ่ะ
ครับผม
อืม
เป็นมวยแทน
อ๋อมวยมาแทน อย่างร้อยสามสองที่ช้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็พอดี
มาผ่านเรียบร้อย
ครับผม
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมาประมาณ สามสามสี่โลนะ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ต่อยมาประมาณห้าสิบกว่าครั้ง
คนจังหวัด
คนจังหวัดเชียงรายครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะ
วันนี้ทำเต็มที่ครับ
อ่ะขอโชคดี ขอบคุณมากครับ